ทาทาจิตตกเบื่อชีวิต New Normal ไปไหนไม่ได้ แถมเหงาหนักลูกชายไม่อยู่บ้าน ต้องบอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกที่ 3 นี้ครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลง ส่งผลให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันต้องอยู่ในวิถี New Normal งานนี้ก็ทำเอาคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างทาทา อมิตายัง ทนไม่ไหวขอออกมาระบายความรู้สึกอัดอั้นชุดใหญ่ ทั้งนี้สาวทาทาก็ได้โพสต์ข้อความภาพระบุว่า คิดถึงลูก ไม่ชอบอากาศแบบนี้ ไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้ ไม่อยากเล่นโซเชียล จิตตก จากนั้นก็ร่ายยาวเป็นแคปชั่นระบายความในใจแบบยาวเหยียดว่า ทาหายไปหลายวันเลย อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณหมอสลับเอาพี่เลไปอยู่ด้วย ทากับหมอพยายามสลับกันดูแลลูกให้น้อยที่สุด คือถ้าใครเอาพี่เลไปดูแล ก็เอาไปเลี้ยงยาวเลย จะไม่ไปไปกับเพื่อความปลอดภัย เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทาง แม่คิดถึงพี่เลมาก เหงามาก บ้านเงียบสุดๆ เวลาพี่เลไม่อยู่ ลูกไม่อยู่ แม่ก็ไม่ค่อยอยากทำอะไร ไม่ค่อยมีอะไรทำ ดู Netflix วนไป จนเป็นเหมือนผัวเมียกันไปแล้วเนี่ย เกลียดอากาศแบบนี้ที่สุด เดี๋ยวฝนตกหนักฟ้าร้องถล่มทลาย แล้วเดี๋ยวก็แดดออก จะเอายังไงกันแน่ ปรับมูดปรับอารมณ์ไม่ถูก ออกไปไหนก็ไม่ได้ ไม่ควรออกอย่างยิ่ง ตัวเลขผู้ติดเชื้อแบบนี้ มนุษย์แม่อย่างเราไม่ควรออก มีลูกเล็กเป็นอะไรมาไม่คุ้มกันเลย โซเชียลก็ไม่อยากเล่น มีแต่ข่าวที่ทำให้เรายิ่งเครียด โผล่มาเตือนใจอยู่เรื่อยๆ เห็นแล้วยิ่งจิตตก เมื่อไหร่จะใช้ชีวิตทำงานหาเงินได้แบบปกติกันสักที คิดถึงคอนเสิร์ต คิดถึงการร้องเพลง คิดถึงคนดู คิดถึงการออกไปข้างนอกแบบปกติ คิดถึงความปกติมากๆแล้ว Not new normal ใครเป็นแบบเราบ้าง Anybody out there ทุกคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน เราต้องช่วยกันผ่านมันไปให้ได้ ขอระบายหน่อย ไม่หน่อยอะ ยาวเลย อ่ะ เรียกว่างานนี้ครับ นักร้องสาวอย่างทาทา จิตตกเบื่อหน่ายกับชีวิต New Normal แบบนี้ออกไปไหนก็ไม่ได้ เรียกว่าออกมาระบายไล่ยาวกันเลยทีเดียวครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ